โอ้สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมชัยโกนะครับ คืนนี้ก็คุณนเรศไปหาปลานะครับ เมื่อกี้ไปหาปลาชวนผมไปแต่ผมไม่ไปนะครับผมบอก วันนี้ขี้เกียจนิดนึงนะครับ คือฝนตกหนักมากครับ เดี๋ยวรอว่าเขาจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูรอชมรอลุ้นกันนะครับ ทุกคน คุณนเรศน่าจะกลับมาแล้วครับ
ใช่
กลับมา โอ้โห
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ นี่
ปลาท่อ
ได้งูด้วยทุกคน
โอ้โห
อันนี้ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ นี่นะทุกคน ผมก็ได้ปลาได้งูมาด้วยนะ โอ้ มาดูกันครับ
โอ้เซอร์ไพรส์มาก ดูดิว่าจะได้เยอะไหม
ได้อยู่ ฝนก็ตกด้วย
โอ้โห
นี่คือปลาล้วนๆเลยนะทุกคน
แล้ว
เดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะ
ปั๊บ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 โอ้คืนนี้ไม่ผิดหวังเลย ผมนึกว่าจะถ่ายเล่นๆนะครับ อันนี้แบบ ต้องตั้งใจละ
นี่
ได้ปลา
อันนี้ก็เกือบ2 โลเลยนะทุกคน
โอ้โห
นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ปลาอะไรผมก็ไม่รู้นะ ก็จะมีปลาหลายชนิดมากเลยนะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะ สังเกตดูแต่ละชนิดไม่เหมือนกันเลยนะทุกคน อันนี้ก็ปลาตะเพียนหางแดงแล้วก็อันนี้ปลาตะเพียนหางขาวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้มีลายจุดตรงนี้สีดำด้วยนะ อันนี้นี่มีกบด้วย
โอ้โห
ไหนมีปลาอะไรบ้าง
อันนี้ปลานี่ผมไม่ได้อะไรนะ แต่ที่ผมเปิดประตูแล้วตกใจคือได้งูเนี่ย
<laughs> ได้งูมาด้วยตัวหนึ่ง
โคตรตกใจเลย
อันนี้งูชนิดนี้สามารถกินได้นะทุกคน
โอ้โห งูน้ำ
นี่
ปลาเทา
อ๋อนี่ไงอีกตัวหนึ่งกบตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนนี่ คือไปหาปลานี่คือได้มาหมดเลยนะ กบ
โอ้โห
ปลาแล้วก็งูด้วยนะ ชีวิตของ ชาวบ้านชาวเขาแบบนี้นะทุกคนเราก็ต้องแบบหากินทุกอย่างเลยนะที่เราแบบจะหากินได้นะทุกคนเพราะว่าเราต้องใช้แบบ ชีวิตประจำวันนะ นี่ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้ผมก็รู้สึกหนาวแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอนพักผ่อนนะทุกคน ยังไงใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปแบบผมตอนที่ผมไปหานะก็คอมเมนต์บอกผมได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแบบ ถ่ายให้ดูใต้น้ำเลยนะเวลาผมไปล่าเนี่ยผมยิงกับอะไรนะทุกคนนี่นะครับทุกคนผมยิงกับอันนี้นะ อันนี้คือที่ยิงปลานะทุกคน แล้วก็ไฟฉายนี่นะ นี่ปลาก็จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็งูตัวหนึ่งตัวเล็กๆถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะตอนแรกผมไม่รู้เลยนะว่าชายจะ แบบถ่ายคลิปด้วยนะให้เปิดประตูนะแต่ นั่นแหละนะทุกคนก็ได้ดูกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนกันนะ ไป